สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้มารีวิวสินค้านะครับที่ได้ประมูลจากเว็บไซต์ ชิลินโด้ นะครับ วันนี้ก็ หมดไปประมาณห้าร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ มาดูกันเลยครับว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างครับ มา นี่สินค้าชิ้นที่หนึ่งนะครับ นี่แหละครับมุ้งนะครับ นี่ครับมุ้งสีชมพูครับ ได้มาในราคาห้าสิบแปดบาทนะครับนี่เลยครับ มุ้งครับ นี่ครับ มุ้งสีชมพูนะครับ โอ้ น่าจะเป็นมุ้งเล็กครับไม่ใหญ่มาก มุ้งที่เอาไว้นอนคนเดียวครับ มุ้งเล็กไม่ใหญ่มากครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ กระเป๋า กระเป๋าผู้หญิงนะครับ ได้มาในราคาหกสิบห้าบาทนะครับ แกะเลยครับนี่ครับ กระเป๋าผู้หญิงนะครับ นี่ นี่ครับหกสิบห้าบาทครับนี่ สีชมพูนะครับ โอ้นี่ครับ นี่ มีที่สะพายให้ด้วยนะครับนี่ กระเป๋าผู้หญิงสีชมพูนี่ นี่ครับ หกสิบห้าบาทครับ ต่อไป อันนี้คือมีดพกนะครับ ได้มาในราคายี่สิบเก้าบาทครับนี่ครับ ใช้คุ้มครับ นี่ครับ มีดพกยี่สิบเก้าบาท แข็ง <laughs> แข็งแข็ง ดูความคมเนี่ย โอ้คมครับคมครับ คมอยู่คมอยู่ คมครับคมครับ ยี่สิบเก้าบาทครับมีดพก สินค้าชิ้นต่อไปนะครับอันนี้เป็นรองเท้านะครับ รองเท้ายี่ห้อนี้นะครับ เบอร์เบอร์สี่สิบสี่ครับ ได้มาในราคา ห้าสิบสองบาทครับ รองเท้าครับ ห้าสิบสองบาทครับ โอ้หนานะครับ หนาเลยทีเดียว นี่ เบอร์สี่สิบสี่ครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ กล้องวงจรปิดปลอมนะครับ เอาไว้หลอกขโมยครับ อืม นี่ครับ กล้องวงจรปิดปลอมนะครับ <laughs> เอาไว้ติดหลอกๆได้ครับ เนี่ยครับ ได้มาในราคาสามสิบเอ็ดบาทครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กล้องวงจรปิดปลอมนะครับ นี่มีมีช่องให้ใส่ถ่านด้วยนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปสองก้อนแล้วมันก็จะมีไฟกระพริบแดงๆนะครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ แก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำ แก้วน้ำแบบมีไฟนะครับ นี่นะครับ ได้มาในราคา เท่าไหร่เนี่ย สามสิบเอ็ดบาทครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เติมน้ำเข้าไปแล้ว วิบวับวิบวับ เอาไว้กินในวงเล่าได้ครับนี่ครับ แด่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 แทบแทบแทบ นี่ครับ แก้วน้ำวิบวับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าที่เราประมูลได้นะครับ สินค้าชิ้นต่อไปครับ อะไรเอ่ย โอ้นี่เลยครับแมสนะครับ อันนี้ผมได้มาฟรีครับ ฟรีจากเว็บนะครับ ให้มาห้าสิบอันนะครับ แมสสีดำ นี่ครับ ห้าสิบอัน คุ้มเลยครับ รอบนี้ได้แมสห้าสิบอัน นี่ครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ เป็นขาตั้งวางโทรศัพท์นะครับ สีชมพูนะครับ นี่หวานแหวว นี่เลยครับ มีกระจกให้ด้วยนะครับ นี่ เราก็เอาโทรศัพท์วางทับกระจกเป็นไงบ้างครับนี่ครับ เป็นที่ตั้ง ที่วางโทรศัพท์ แล้วก็สามารถเอาไว้เป็นส่องกระจกได้ด้วยนะครับ สำหรับคุณสุภาพสตรีน่าจะชอบแบบนี้ ได้มาในราคา ยี่สิบแปด บาทครับ ไปกันต่อเลยนะครับ สินค้าชิ้นต่อไป อันนี้นะครับ เซตหม้อ เซตหม้อสามชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูเลยนะครับ ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทครับ หม้อสามชิ้น เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ ในกล่องนี้หมดแล้ว หม้อสามชิ้น นี่นะครับ อ้าว สามชิ้นจริงๆไหม เออ <laughs> นี่เป็นฝาครับ โอ้ สามชิ้นจริงๆด้วยครับ หม้อสามชิ้นครับ <laughs> ทีแรกผมเห็นฝา ทีแรกผมเห็นกล่อง ผมก็ตกใจนึกเอ๊ะมันได้สามชิ้นยังไงวะเนี่ย มันซ้อนกันอยู่ครับ นี่ครับ หม้อสามชิ้นครับ อ่า เอาไว้ใช้ต้ม เอาไว้ใช้ทำอะไรกินนะครับ นี่นะครับ ได้มาในราคา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทครับที่ผมประมูลมา ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ